ละเอียดนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นผงในการมังกรพ่นไฟนะคะ อ่ะฟีโน่ทำไมไม่เช็คเลย เอา เออฟีโน่ อ่ะเช็คหน่อยพี่โน่พี่โน่เช็คหน่อยเช็คค่ะเออเช็คเช็คเช็คเออเคยเห็นบอยุคอผมย้ำเหมือนแรง
ระวังระวังระวังเลย
เออยับลงนะอย่ายับลง
บอกเลย
ไปพี่ปัน
เก็บออกเองก็ได้นะ
พี่ปานโชว์หน่อยค่ะ
พี่ปานโชว์เลยค่ะพี่ปาน
วัด
โอ้ มันโดนตัวเองเนี่ย
เติมไฟค่ะพี่ฟีโน่เติมไฟค่ะ
ค่ะพี่โรไปค่ะ
นั่งนิ่งเลย มันเปื้อนแป้งอะถอยออกอีก
ถ้าไม่ติดแสดงว่าเช็คผิดวิธีนะคะ
เช็คใหม่ค่ะเช็คใหม่